ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. โอ้ผู้อภิบาลของเราโปรดประทานแก่เราซึ่งภรรยาของเราและลูกหลานตระกูลของเราให้เป็นที่เย็นตาแก่เราและทรงโปรดทำให้เราได้เป็นแบบอย่างของบรรดาผู้ยำเกรง ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين โอ้พระผู้อภิบาลของเราเราได้ศรัทธาต่อคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงประทานมาแล้วและเราก็ได้ปฏิบัติตามรอซูลแล้วดังนั้นโปรดทรงบันทึกเราทั้งหลายนี้ให้อยู่ในหมู่ประชาชาติของมุฮัมมัดผู้เป็นสักขีพยานยืนยันในเอกภาพด้วยเถิด ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين โอ้พระผู้อภิบาลของเราเราศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดและอัลกุรอานแล้วดังนั้นโปรดทรงจารึกเราร่วมอยู่กับบรรดาผู้เป็นพยานยืนยันในความจริงของอัลกุรอานและการเป็นนบีของมุฮัมมัดด้วยเถิด ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. โอพระผู้อภิบาลของเราพระองค์ทรงแผ่ความเมตตาและความรู้ของพระองค์แผ่กว้างครอบคลุมทุกสิ่งขอทรงโปรดอภัยบรรดาผู้ลุแก่โทษและดำเนินตามแนวทางของพระองค์และขอทรงปกป้องพวกเขาทั้งหลายให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วยเถิดโอ้พระผู้อภิบาลของเราขอทรงโปรดให้พวกเขาได้เข้าสวนสวรรค์หลากหลายอันสถาพรซึ่งพระองค์ได้ทรงสัญญากับพวกเขาพร้อมทั้งผู้กระทำความดีจากบรรพบุรุษของพวกเขาคู่ครองของพวกเขาและลูกหลานของพวกเขาแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงมีอำนาจทรงปรีชาญาณยิ่งขอทรงคุ้มครองพวกเขาให้พ้นจากความชั่วร้ายทั้งหลายและผู้ใดที่พระองค์ทรงคุ้มครองให้พ้นจากความชั่วร้ายในวันนั้นดังนั้นแน่นอนพระองค์ทรงเมตตาแก่เขาแล้วและนั่นเป็นความสำเร็จอันใหญ่หลวง ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين โอพระผู้อภิบาลของเรา พวกเราได้ศรัทธาแล้ว ดังนั้นโปรดอภัยโทษและเมตตาแก่เรา และพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงเมตตาที่สุดในบรรดาผู้เมตตา ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار โอพระผู้อภิบาลของเรา แท้จริงพวกเราได้ศรัทธาแล้ว ดังนั้นโปรดทรงอภัยโทษแก่เราในบาปต่างๆของเรา และทรงโปรดปกป้องเราให้พ้นจากการลงโทษแห่งไฟนรกด้วย